พี่ตั้งใจจะมาถ่าย GTR ในมุมมองของที่น้องๆไม่เคยเจอไม่เคยขับไม่เคยเห็นให้ดูมาพี่จะกดให้ดูเลยนะครับผมว่าหน้าจอเนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับพร้อมยังแกว่ามันจะนิ่งขนาดไหน Top Speed GTR คือมันแรงมากเลยนะเว้ยแกเอาสัก20วิไปโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทย น้ำเชื่อถ่ายด้วยลมทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบผมอีกแล้วคือแบบ อินฟินิตี้แบงค์ หรือสจนวันคือวันนี้แบบว่าพี่แบบไม่ได้ act อะครับคือแบบพี่แบบเป็นท่านสุลต่านใช่ไหมเธอ
อืม
เราก็เลยแบบว่าวันนี้เราจะมาเล่นคลองน้ำกัน
เฮ้ยสาวน้ำคนรวย
ดูดิ บ้านน้องๆแบบว่าจะมีสระน้ำแค่แบบ5เมตรความลึก3เมตรความยาว10เมตรสระน้ำบ้านพี่ ความยาวประมาณ200กว่าโลครับ ทำไม
โคตรรวย
กูว่ายนี่แบบชิวๆเลยว่ายไปกลับแบบ2วันอะคือแบบคนจะออกกำลังกายมันก็ต้องว่ายน้ำใช่ปะดูครับ สระน้ำคนรวย
สาวน้ำคนรวย
เอ็งว่าแอกไหม
โคตรเขียว
คนดูครับเอ็งเห็นพื้นที่70ไร่ไหมพี่แค่มาดูไว้เฉยยังไม่มีปัญญาซื้อแต่วันนี้พี่ตั้งใจจะมาถ่าย GTR ในมุมมองของที่น้องๆไม่เคยเจอไม่เคยขับไม่เคยเห็นให้ดูมาอันดับแรกนี่คือเจ้า GTR35 หรือคนจะเรียกกันว่าก๊อตจินั่นเองนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาเปิดให้ดูกันเลยน้องๆอยากเห็นว่าพี่แบงค์ครับ ข้างในฝาท้ายมันใหญ่ไหมเปิดดูเลยครับนี่ครับดูนะครับ โบ๊ะนี่มาดูครับ ข้างในฝาท้ายก็จะประมาณนี้พี่บอกเลยว่าคนเข้าไปได้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปให้ดูนะครับประมาณนี้ครับนี่ครับ
เอ้ยเข้าได้เหรอ
ได้ดิ เนี่ย เฮ้ย
<laughs>
คนเข้ามาได้นะครับก็ถามว่าทำไมมันถึงคนเข้ามาได้เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่า GTR เนี่ย เอาไว้ทำอะไรเอาไว้เลี้ยงเด็กนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเด็กเนี่ยเราแบบไปนั่งกินแคมปิ้งใช่ไหมแล้วเด็กมันดื้อมันจะวิ่งไปโน่นไปนี่เราก็เอาไว้ในนี้เลยเปิดฝาอย่างนี้ไว้นะครับแล้วมันจะไม่มีโอกาสงับโดนหัวเด็กนะครับแล้วเด็กก็สามารถเอาของเล่นมาเล่นข้างในนี้ได้ซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงถ้าลองไปอ่านในรีวิวดูมาดูครับ
อืม
กว้างไหม
อ่า
กว้างจริงก็ให้เด็กนอนเล่นได้เลยแล้วเราก็จะพาไปดูภายในรถแล้วก็พาดูทุกสิ่งทุกอย่างในรถเลยว่าเป็นไงแล้วเดี๋ยวพาซัดดู top speed เลยไหมแต่ถนนบ้านเราคงจะ top speed ไม่ได้คงจะได้แค่ medium speed นี่ครับอันนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่ารถของใครเขาก็เขียนอยู่สจนัมเบอร์วันสนับสนุนโดยขับ88เฮานะครับผมก็ ประมาณนั้นไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่เกดสาธิตคนดูว่าเปิดรถเปิดยังไง
อันนี้คือการเปิดประตูรถนะคะ กดตรงนี้แล้วก็ดึงดึง
ขึ้นมานั่งเบาะอันละ200,000 กว่าของพี่ดิขึ้นดิ
โอ้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บอกอะไร200,000
นี่ครับคนดูก็พอเราเข้ามาในรถแล้วใช่ไหมก็อันดับแรกนะครับเราก็เหยียบเบรกแล้วก็กดตรงนี้ครับกด 5ติดเครื่องแล้วอันดับต่อไปเราก็มาเปิดแอร์ตรงนี้ครับเป้งเห็นไหมติดแล้วน้องๆจะถามว่าพี่แบงค์ครับหน้าจอเนี่ยกดจังไดนะครับก็มาดูพี่จะกดให้ดูเลยนะครับผมสักครู่นะครับ นี่เดี๋ยวมากดให้ดู ว่าหน้าจอเนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับว่า GTR เนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ย GTR เนี่ยมันเหนือกว่าชาวบ้านเขาตรงไหนทำไมระบบแอนะล็อกอยู่เลยอะไรประมาณนี้เอาแค่หน้าจอก่อนนี่หน้าจอโหมดแรกข้างบนนี้นะดูขอบแดงๆมันจะเป็นโหมด
Okay.
boost อันนี้จะบอก boost อันนี้จะบอกน้ำมันว่าขี่ได้อีกกี่กิโลนะครับอันนี้จะบอกความเร็วนะครับส่วนโหมดที่2มันจะบอกความร้อนอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องความร้อนหม้อน้ำ ความร้อนอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเหมือนกันคือกูก็งงอันนี้ oil temp เหมือนกันแต่มันเป็นอังกฤษกับอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นวัด boost ถ้าเราเหยียบ boost ก็จะขึ้น เห็นไหมอันนี้เป็นแรงดันน้ำมันเครื่องสำหรับโหมดที่2เปลี่ยนอันนี้ก็เป็น น้ำมันขี่ได้กี่กิโล อะไรประมาณนี้คือทั่วไปแล้วแต่เราจะจัดไว้หน้าไหนถ้าสมมติว่าเราเบื่อเราอยากที่จะเปลี่ยนอันนี้เป็นอย่างอื่นได้ไหมเราก็กดค้างไว้ครับนี่แล้วเราก็มาเปลี่ยนเอาสมมติว่ามันเคยเป็นอะไรอ่ะเราก็จะเอาเป็น speed ได้ไหมมันก็จะขึ้น speed เห็นไหมแค่นั้นเองแต่พี่จะใช้เนี่ยพี่จะใช้โหมดนี้เพราะมันบอกอะไรบ้างมันจะบอกความร้อนอุณหภูมิหม้อน้ำว่าเนี่ยรถคุณตอนนี้80องศานะความเร็ว speed เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเราวิ่งอยู่เท่าไหร่ส่วนตรงนี้เป็นแรง G ของการเบรกหรือแรงกระชากนะครับไอ้นี่ก็คือแรงเขาเรียกว่าแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับว่าสมมติว่าเราเหยียบแล้วเนี่ยน้ำมันเครื่องมันขึ้นฝาสูบหรือเปล่าอย่างนี้คือขึ้นฝาสูบนะครับก็เท่ากับว่าผ่านนะครับผมแล้วก็อันนี้ต่อไปเป็นรถเอียงซ้ายหรือเอียงขวามากเกินไปไหมถ้าเอียงเกินขีดแดงเนี่ยแสดงว่าโช้คเราอ่ะจะรับไม่ไหวแล้วอะไรวะเนี้ยส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นแรง G ของแรงเฉื่อยเหมือนกันประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกหลายโหมดอันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหยียบตามคันเร่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยมีเยอะมากแล้วแต่คนจะชอบดูพี่ก็จะเปิดให้ดูทุกอันอันนี้เป็นอันนี้เป็นปรับเกียร์นะ ปรับความแรงในเกียร์ประมาณนี้นะครับแต่เราก็ไม่เคยทำนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรวะเป็นอ๋ออันนี้เป็น Eco Car Eco Sport นะครับเป็น Eco Car ส่วนตัวนี้เป็น log เราสามารถจับได้ว่าณตอนนี้จากที่เราออกตัว0ถึงเท่านี้ใช้เวลากี่เมตรอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนอันสุดท้ายนี่ก็เป็น
Okay.
Mark List เป็นตัวบอกของฝั่งนี้นะครับผมประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรแล้วก็กลับมาที่โหมดที่เราต้องใช้ส่วนหน้าปัดตรงนี้ก็จะมีอะไรมั่งตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกเครื่องเสียง แถบบนนี้เป็นเครื่องเสียงแถบนี้เป็นแอร์หมดเลย แอร์เป็น auto นะครับแอร์เป็น auto push auto นะส่วนข้างล่างนี้นะครับจะเป็นโหมดถ้ากดข้างล่างนี้จะคือขับในพื้นผิวที่มันเป็นน้ำแข็ง
โนหิมะ
หิมะส่วนถ้าปรับข้างบนกดค้างไว้กลายเป็นข้างบนแสดงว่ารถคุณตอนนี้ขับ2แล้วไม่ใช่ขับ4แล้วมันปรับได้ว่าจะเป็นขับ4หรือขับ2นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโช้คนะครับคุณจะปรับเป็นคอมหรือว่าคุณจะปรับเป็นข้างบนอันนี้คือกูก็ไม่เคยปรับนะกูไม่รู้จะปรับยังไงแต่อันนี้คือ traction ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าถ้ากดลงข้างล่างค้างไว้ถ้าก็ปิด traction ล้อจะสามารถล้อฟรีได้นะครับแต่ถ้าเปิดข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น traction แบบ sport supercar เลยก็คือเอาง่ายๆพูดตรงๆเลยคือคุณจะสามารถออกตัวเอียกได้แต่มันก็จะตัดความเร็วแบบว่า เหมือน S1000 ประมาณนั้นมันจะไม่ drop ความเร็วเยอะไป ส่วนหน้าจอตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ น้องๆหลายๆคนที่เห็นว่าเอ้ยรถพี่แบงค์ทำไมมันถึงมีไฟนี้โชว์ก็คือตอนนี้เซ็นเซอร์ลมยางพี่มันเสียนะครับประมาณนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรป้าเดี๋ยวเราจะพาขับดูกันเลยว่า feel การขับขี่ของเจ้า GTR เนี่ยมันเป็นยังไงมันก็เป็นเกียร์ปกตินะดูก็คือเป็นเกียร์ปกติให้ดูก่อนเกียร์ P อันนี้เกียร์ถอยหลังอันนี้เกียร์ถอยหลังนะ อันนี้เกียร์ N N ก็คือเกียร์ว่างอันนี้เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ของเราเนี่ยถ้าเราปล่อยเป็นออโต้เนี่ยก็คือจะเป็นออโต้ถ้าเราปัดขวาทีนึงมันจะกลายเป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ manual จะดูตรงนี้นะเห็นไหม มันจะเป็นตัว M นะเดี๋ยวดูเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นตัว M ถ้าเราปรับงี้มันจะเป็นออโต้ถ้าเราปรับงี้มันจะเป็นตัว M เห็นปะแล้วก็มันจะมีระบบ fix shift ซ้ายมือขวามืออย่างนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมปะเดี๋ยวพี่พาลองขับดูเลยนะครับก็อันดับแรกเดี๋ยวเราจะขอขับโหมดออโต้ก่อนนะเกียร์ออโต้นะให้น้องๆได้ดูว่าเอ้ยเกียร์ออโต้เนี่ยมันแรงไหมนะประมาณนี้นะเดี๋ยวดูที่ความเร็วเลยนะจ๊ะ ไปอันนี้คือโหมดปกตินะขี่จำปอก โอ้โหนี่คือแบบว่าแค่100 เมตรนะครับ100 เมตรความเร็วได้ถึงประมาณ120เร่งความเร็ว0ถึง100ในระยะทางเท่าไหร่วะเธอเดี๋ยวเราลองมาจับแรงดูเลยดีกว่าไหม
เออ
เดี๋ยวจับแรงให้ดูเลยดีกว่าว่ามันจะจวดจาดขนาดไหน เดี๋ยวขอชิดข้างทางก่อนแป๊บหนึ่งนะคนดู ชิดข้างทางก่อนถ้าเราจะเริ่มจับเรากดตรงไหน ตรงนี้ปะ
อันนี้เหรอ
เป้ง กดยังไงวะ อ่ะตรงไหนวะ สตาร์ทนี่โอเค รู้แล้วนี่กด start stop ตรงฝั่งขวานี้โอเคมาเดี๋ยวเราจะพามาลองดูเลยว่ามันจะวิ่งประมาณไหนนะพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วกูจะออกตัวแล้วนะ
อืม อือฮึ
อันนี้เอาเป็นโหมดออโต้ก่อนนะดูวินาทีกับความเร็วนะ1 2 3เฮ้ยเดี๋ยวกดผิดอันกดผิดอัน กูไปกด mark เอาใหม่เอาสัก20วิไป
โอ้ยไปเถอะ
1 2เดี๋ยวดิมันมีรถอ่ะ ไป โอ้โห โอ้โห7 วิ150ไอ้เหี้ย โอ้โห200 กว่า โอ้โห โอ้โห17 วินาที220ครับ คนดูมึงคิดเอาแล้วกัน แม่งโคตรแรงเลยสัตว์แรงปะ แรงนะเธอ แรงอะโอ้เชียเอ้ยเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวพี่ขอชะลอก่อนนะสักครู่นะโอเคครับแป๊บนึงนะครับก็เมื่อกี้ใช้เวลา17
โอ้ย
วินาทีใช้ความเร็วอยู่220
กล้องสั่น
ถึงกับเหวอมึงเหวอปะที่รัก
เหวอ
อันนี้คือแบบว่าจุ่มคันเร่งนะครับแต่ยังไม่ได้ปิด traction ยังแบบว่าใช้งานทั่วไปปกตินะคิดเอาแล้วกันนี่มาดูแล้วเราก็จะกดดูตรงนี้ดูไงทำไมมันดูไม่ได้ ไอสัตว์แต่เมื่อกี้ในกล้องเห็นปะ
น่าจะเห็นนะ
โอเคงั้นเราไม่ต้องสนใจละตอนนี้เราจะลองใช้โหมดแบบปิด
เพราะฉัน
traction ไหม
โอ้โห
ปิด traction นะ แล้วก็ปิดแอร์ด้วยนะคนดู
อืม
แล้วก็ใช้เป็นโหมด automatic เป็นโหมด manual ดีไหมพร้อมยัง
พร้อมเดี๋ยวฉันจะถือกล้องให้นิ่งที่สุด
เดี๋ยวมาดูกันว่า แกว่ามันจะนิ่งขนาดไหน Top Speed GTR คือมันแรงมากเลยนะเว้ยแก วิ่งอยู่ประมาณวันนั้นเราวิ่งบนทางด่วนเท่าไหร่300กว่า แต่ว่า300กว่าเนี่ยมันคือทางมันไกลมาก ตอนนี้รถเยอะมากเลยคนดู
อืม
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม รถเยอะจัดกูไม่รู้เขาหยอกอะไรกันนะเว้ยเขาขี่แบบตีคู่กันลืมเลย
เออทำไมเขาทำอย่างนั้นวะ
มันเหมือนมันจะชนกันเลยนั่นอ่ะ พร้อมยังอ่ะ พร้อมยัง
ดูทางก่อนไหม
พร้อมยัง เอายัง เอาเลยนะ อะไรนะ
อืม
อะไรนะ โอ้โหโคตรแรงอ่ะ โอ้ เอ็งว่าไงวะที่รัก เอ็งว่าไง
หน้าเหวอไปหมดแล้ว
เมื่อกี้กูลืมกดเริ่มต้น เดี๋ยวเอาใหม่ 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 เดี๋ยวเอาใหม่
ไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นไม่ค่อยมีรถ
มา พร้อมยัง 1 2ไป
อืม
ไปแล้วจ้า โอ้โห10 10 12วิวิ่ง200โอ้โห โอ้โห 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 มึงว่าไงวะเธอ แรงจัดนะ เบรกไม่อยู่เธอ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
จริงจริง เฮ้ยเหยียบไม่ออกว่ะเธอ
อะไรอ่ะ
จริงจริงจริงเหมือนรถพังเลยว่ะ
เฮ้ย
โคตรจริงนะเนี่ย โคตรจริงว่ะ คนดู
อะไรวะ
เหมือนรถพี่พังแล้วว่ะ รถสะดุดว่ะคนดู เฮ้ย กูพูดจริง ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้พูดเล่นเลยเนี่ย ตอนเนี้ยรถเหยียบไม่ออก แป๊บหนึ่งนะครับคนดู เหยียบไม่ออกแล้วคนดู เหมือนรถจะพังว่ะ แต่จริงๆรถเราคงไม่ได้พังหรอกครับ ดูคิดว่าน่าจะน้ำมันหมด ดูดิ จำกันแล้วครับคนดู ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดติดตามที่หนึ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคประจันและลืมแอปไปเล่นเกมที่ @gm10 นะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนสำหรับนี้พี่ขอไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ